สิมานวดแจ่วพี่น้อง จี่หัวบัวผักเทียม หน่อข่าพี่น้อง สินวดแจ่วกินกับอันน่ะลวกผักพี่น้องเอ้ย เช้านี้ นวดแจ่วปลาแดกพี่น้อง อาหารบ้านเรา กินบ่เปิดพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บแซ่บพี่น้อง จากนั้นข้อยก็มาตำหัวข่ากับหมากเผ็ดก่อนพี่น้อง ตำแหลกแล้วก็ตามด้วยหัวผักเทียมพี่น้อง หมกไฟซะก่อนเด้อพี่น้องมันจั่งหอม ทุกอย่างต้องหมกไฟซะก่อนพี่น้อง แล้วก็ตำต่อพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหัวผักบัวพี่น้อง แล้วก็ตำต่อไปพี่น้อง ตำตัวเตี้ยเข้ากันแล้วพี่น้อง ก็มาตามด้วยแม่ใหญ่ชูรสพี่น้อง ใส่แม่ใหญ่ชูรสลงไป แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง ปลาแดกอันนี้หมักหลายปีเลยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาตำ จั่งมาแจ่วมันจั่งแซ่บพี่น้อง คันปลาแดกบ่เป็นมันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะ เราก็มาตรวจกวดเกียดเข้ากันพี่น้อง แจ่วปลาแดกนวด กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อาหารเช้าวันนี้พี่น้อง นวดแจ่วธรรมดาก็ลวกผักพี่น้อง แต่ก็แซ่บสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ ผักในหัวในสวนเก็บมาลวกพี่น้อง ลวกผักใส่ โอ้ย ไก่ก็ได้ ลวกผักใส่กับอันน่ะหมากกระเจี๊ยบพี่น้อง กินกับถั่วพูกับแจ่วปลาแดกพี่น้องสุดแซ่บเลย มาเด้อมาเด้อ ลวกแล้วร้อนๆ ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้าชมขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังเก็บเหรียญอยู่เด้อพี่น้อง ลวกผักร้อนๆมาเด้อมาเด้อ